สนใจบูชาเหรียญปรับดวง เหรียญแก้ดวงของอาจารย์บัณฑิตแซ่ลิ้ม ติดต่อ 0831375858 หรือติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ www.fsc168.com